MC Hammer Vanilla Ice เป็นไรเป็นไรเป็นไรใครเป็นไร
รถกระบะตู้ทึบ เฉียวชน เสาไฟฟ้า
ใช่พี่ ถนนตรงนู้นน่ะ ไม่พี่ผมอยู่ที่ปั๊มถนนตรงนู้นน่ะมันได้ เห็นพี่ เดี๋ยวเล่าให้พี่ฟังพี่ แขนงอได้เปล่า เหมือนแบบถนนมันเป็น4 เลนแล้วมันมาบีบตรงนี้เหลือ3 เลนอ่ะผมมองไม่เห็น เนี่ยทางโค้งดีนะพี่เนี่ยมองไม่เห็น
อยู่ไหนอ่ะ อยู่หน้าไก่ KFC อ่ะ
ไม่ได้เราเจ็บที่ไหนเนี่ยตอนเนี้ย
ขวามาพี่แต่คือผมมองไม่เห็นขวา barrier เนี่ยผมขวาออกมาปุ๊บแล้วผมก็ตัดขึ้นมาปุ๊บผมตึ้มเข้ามาเฉยเลย
เรากำลังจะไปไหนเนี่ย
กลับบ้านพี่ ก็จะกลับบ้านแต่คือผมออกขวามาผมมองไม่เห็น barrier เนี่ยปุ๊บ อยู่ๆผมออกขวาปุ๊บผมก็ใส่เลยอ่ะ
เจ็บตรงไหนบ้างเนี่ยเราเจ็บตรงไหนบ้างเนี่ย เจ็บแขน
เจ็บหมดเลย
เจ็บหมดเลย
หน้าอกเยอะเลยพี่
เจ็บหน้าอกด้วย
ได้เปล่าได้พี่
ครับพี่เกณฑ์ตัวมาเลยครับ วัดความดันนะครับ พอแล้วพอแล้ว แน่นหน้าอกเลย แรงเลยครับแรงมากแรงครับ ครับ พี่ตรงนี้อำเภอ324กรุงเทพ ไอ้หนุนรถชื่อใครเนี่ย พี่ติวมาตอนนี้คนขับเขาไปกับเรา คนขับเขาวรพลพุทธพงศ์ครับ เบอร์โทรคนขับ ตอนนี้เราอยู่ที่ถนนศรีนครินทร์ ถนนศรีนครินทร์เนี่ย
ยังไงบ้างคะ
นั่งอยู่ในรถใช่ไหมแล้วก็เห็นเนี่ยโครมแล้วก็แฉลบมาหมุนมาแล้วก็ชนเนี่ย
เขาชนอะไรก่อนนะคะ
ชน barrier ก่อน
barrier ก่อน
แล้วก็แฉลบมาหมุนมาเลยนะ แล้วก็มองเอ้ยโครมแล้วเอ้าพาดสายไฟพอดีเลยลงมาเอ้า คนจะบอกว่าอยู่ในรถเดี๋ยวสายไฟฟ้ามันจะลงรถไงมันจะดูดอะไรเงี้ย
ตอนนั้นเห็นคนเกิดเหตุนี่คือเขาอยู่คนเดียวใช่ไหมคะ
อยู่คนเดียวอยู่ในรถก็ยังไม่ให้เขาออกมาไง ก็กลัวไฟฟ้ามันลงรถไง
ตอนที่เห็นเขาขับเนี่ยเขาขับเร็วไหมคะ
น่าจะมาเร็วนะมาเร็วอ่ะแล้วอยู่ขวาสุดแล้วชน barrier มาเลยหมุนมาเลยอ่ะ
อืม
โอ้